ตัวอย่างวงจรต่อไปนะครับจะเป็นวงจรผสม ลักษณะของวงจรผสมก็จะเป็นการผสมระหว่างวงจรอนุกรมนะครับกับวงจรขนาน ก็ สมมติตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับวงจรอนุกรม กับวงจรขนาน ในลักษณะของวงจรผสมเนี่ยอย่างเช่นเบื้องต้นเลยหาค่าความต้านทานรวมก่อน สมมติว่าตัวนี้เป็น R1 R2 R3 ในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าของความต้านทานรวม RT จะมีค่าเท่ากับ อันดับแรกต้องยุบรวมตัวนี้ก่อนนะครับ R2 กับ R3 ขนานกันก่อนนะครับ ก็จะได้จาก R2 ขนานกับ R3 สัญลักษณ์ในลักษณะนี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์ของการขนานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว R2 R3 ขนานกัน เสร็จแล้ว ค่า ชุดตัวนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นให้เป็น RT1 แล้วกันนะครับ RT1 ดังนั้นค่าของ RT จะมีค่าเท่ากับ RT1 บวกกับ R1 นี่ก็คือ ลักษณะการคิดง่ายๆนะครับ แล้ว ลองแทนค่าดู สมมติว่าถ้าในวงจรนี้นะครับ วงจรนี้ R1 มีค่าเท่ากับ 3 โอห์ม แล้วก็ เดี๋ยวผมลบวงกลมนี้ออกก่อนนะครับ โอเค วงจร R2 มีค่าเท่ากับ 2 โอห์ม R3 มีค่าเท่ากับ 4 โอห์ม นำค่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมาคำนวณนะครับ ตามสูตรที่ได้ระบุไว้นะครับ R2 กับ R3 ขนานกันนะครับ ก็คือ RT1 จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 4 หารด้วย 2 บวก 4 8 นะครับ ส่วนด้วย 6 8 หาร 6 เท่ากับ 1.33 โอห์มนะครับ นี่คือค่าความต้านทานของ RT1 ต่อไป RT ซึ่งในที่นี้ RT จะอนุกรมกับค่าของ R1 นะครับ เพราะฉะนั้น RT จะมีค่าเท่ากับ RT1 บวกกับ R1 ผลที่ได้นะครับ ผลที่ได้ก็จะได้มาจาก R1 มีค่าเท่ากับ 3 โอห์ม บวกกับ 1.333 โอห์ม ผลรวมนะครับ ผลรวมก็จะมีค่าเท่ากับ 4.333 โอห์ม ดังนั้นนะครับ ความต้านทานรวมในวงจรนี้ มีค่าเท่ากับ 4.333 หน่วยเป็นโอห์ม เป็นลักษณะดังนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างตัวต่อไปนะครับ อย่างเช่น วงจรลักษณะดังนี้ ที่เราอาจจะพบเห็นกัน ฝั่งนี้มี3ตัวแล้วกันนะครับ ให้เราหาค่า RT ในลักษณะนี้ก็เป็นวงจรผสมเหมือนกันนะครับ โดยมี R1 R2 R3 R4 R5 กำหนดให้ R1 ถึง R5 มีค่าเท่ากับ 2 โอห์มนะครับกำหนดให้ R1 ถึง R5 มีค่าเท่ากับ 2 โอห์ม คือทุกตัวมีค่าเท่ากับ 2 โอห์ม ดังนั้นนะครับผมให้ฝั่งนี้เป็น RT1 แล้วก็ฝั่งนี้เป็น RT2 RT1 จะมีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 นะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 2 บวก 2 4 โอห์ม ส่วน RT2 นะครับ RT2 จะมีค่าเท่ากับ R3 บวก R4 บวก R5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก2บวก2เท่ากับ 6 โอห์ม แล้วหลังจากนั้นมาเขียนเป็นวงจรใหม่ วงจรสมมูลใหม่มันก็จะได้ลักษณะหน้าตาวงจรเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น RT1 ตรงนี้จะเป็น RT2 นะครับ ค่า RT ค่าความต้านทานรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ RT จะมีค่าเท่ากับ RT1 คูณกับ RT2 หารด้วย RT1 บวกกับ RT2 เพราะฉะนั้นนะครับ ผลที่ได้ของมันก็จะมีค่าเท่ากับ RT1 4 RT2 6 หารด้วย4บวก6นะครับ6 4 24 24 ส่วนด้วย4บวก6เท่ากับ10เพราะฉะนั้นค่าความต้านทานรวมจะมีค่าเท่ากับ 2.4 โอห์มลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือค่าของ RT อันนี้ก็คือตามลักษณะของปกติ ในส่วนต่อไป ในส่วนของวงจรผสมเนี่ยนะครับมันก็จะมีพวกการคำนวณหลายๆอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็นวงจรเดิมแล้วกันครับวงจรเดิมเนี่ย ถามว่ามันจะมีค่าแรงดันแต่ละจุดเท่ากับเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยนะครับก็จะอย่างเช่นเรา กำหนดแรงจ่าย สมมติผมกำหนดแรงจ่ายไปที่5โวลต์ นะครับ แรงจ่ายไปที่5โวลต์ วงจรเดิมนะครับมี R 2 ตัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้มี R 3 ตัว ลักษณะดังนี้ โดยกำหนดว่า R ทุกตัวมีค่าเท่ากับ2โอห์ม R1 R2 R3 R4 R5 นะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเลย ก็คือ อย่างเช่น กระแสในวงจร อนุกรมมีค่าเท่ากัน R1 กับ R2 อนุกรมกันเพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลผ่าน R1 กับ R2 ก็จะมีค่าเท่ากัน เช่นเดียวกัน R3 R4 R5 อนุกรมกัน กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ แตกต่างนะครับก็คือแรงดันที่ตกค่อมนะครับแรงดันที่ตกค่อมตรงนี้นะครับ แรงดันที่ตกค่อม 2 ตัวนี้ จะไม่เท่ากันนะครับ ขออภัยตรงนี้นะครับตัวนี้2โอห์มตัวนี้2โอห์มเผอิญความต้านทานเท่ากันเพราะฉะนั้นแรงดันตกคร่อมเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความต้านทานไม่เท่ากันเนี่ยแรงดันตกคร่อมจะไม่เท่ากันหรือฝั่งนี้ แรงดันตกคร่อมเนื่องจากความต้านทานทุกตัวเท่ากันแรงดันตกคร่อมจึงมีค่า เท่ากัน นะครับ ลองมาคำนวณหาค่ากระแสรวมก่อนแล้วกันนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ RT มีค่าเท่ากับ 2.4 โอห์ม ดังนั้นนะครับ ลองมาคำนวณในส่วนของ กระแสรวมนะครับ IT I total นะครับก็จะมีค่า I เท่ากับ E ส่วน R E เท่ากับ5 5 หารด้วยค่าความต้านทาน 2.4 ซึ่งเป็น RT นะครับ หารด้วย 2.4 เท่ากับ ได้ในส่วนของกระแสเท่ากับ 2.083 แอมป์ นะครับได้ค่ากระแส 2.83 แอมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสสมมติว่าผมให้กระแส ตัวนี้เป็น I1 ส่วนกระแสตัวนี้เป็น I2 นะครับ I1 กับ I2 เพราะฉะนั้นเนี่ย I1 จะมีค่า เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในวงจร อนุกรมนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันมีค่าเท่ากัน นะครับก็คือกระแส แต่ถ้าในวงจรขนานนะครับในวงจรขนาน สิ่งหนึ่งที่เท่ากันก็คือค่าแรงดัน ค่าแรงดันตัวนี้นะครับในวงจรขนานจะเท่ากันเพราะฉะนั้น I เท่ากับ E ส่วน R ก็เท่ากับ5นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R เท่ากับ5ส่วนด้วย R คือค่าความต้านทานรวม ของชุดนี้นะครับ ค่าความต้านทานรวมของชุดนี้ มีค่าเท่ากับ4โอห์ม เพราะฉะนั้นก็หารด้วย4ผลที่เกิดขึ้น5หาร4มีค่าเท่ากับ 1.25 แอมป์ นะครับต่อไป มาดูในส่วนของ I2 I2 เท่ากับ E ส่วนด้วย R ที่อยู่ในสาขาที่ 2 ชุดนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ R ที่อยู่ในสาขาที่ 2 มีค่าเท่ากับ2บวก2บวก2เท่ากับ6โอห์มก็คือ5ส่วนด้วย6มีค่าเท่ากับ0นะครับ 0.833 แอมป์ ดังนั้น กระแสในวงจรเมื่อรวมกันนะครับ IT ก็จะมีค่าเท่ากับ I1 บวกกับ I2 นั่นเองนะครับ ก็ 1.25 บวกกับ 1.25 ก็จะได้ค่าเท่ากับ เอา2ตัวนี้นะครับ รวมกัน ได้ 0.0 โทษทีได้ 2.083 นะครับได้ 2.083 นี่ก็คือลักษณะของคำตอบที่ได้นะครับ ดังนั้นในวงจรขนาน หรือว่าในวงจรผสมนะครับในวงจรผสมเนี่ย มันจะไม่มีความแตกต่างจากอนุกรมกับขนานมากมายเท่าใดก็คือใช้สูตรทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ก็เป็นอันจบในส่วนของวงจรผสมนะครับ